สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ผมอยากจะลองพาทุกคนมาทัวร์ในโลกของ Metaverse ดูนะผมลอง เข้ามาใน Decentraland นะ ก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะลองเข้ามาดูหน่อยว่า มันมีอะไรบ้างนะผมจะลองเข้าไปสัก ลองพาทุกคนลองเข้าไปสัก สองสาม ที่ดูนะ ในโลกของ Metaverse ของ Decentraland นะลองดูตัว โซโฮพาซาดูเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ ทำอินเข้าไปเลย ก็อยากจะลองพาทุกคนเข้ามาในโลกของ Metaverse จริงๆดูนะว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะแล้วก็ มันมีอะไรบ้างนะอยู่ในนั้นแต่ว่า เท่าที่ผมดูเบื้องต้นเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะนะ จริงๆในอนาคตเราอาจจะสามารถเข้าไปดูหนังในโลกของ Metaverse ได้เลยนะหรือว่า ทำงานขายชิ้นงานในโลกของ Metaverse ได้เลยเหมือนกันนะ ลองดูซิว่า มันเป็นยังไงบ้างนะ แต่ตอนนี้มันกำลังโหลดอยู่นะ ผมไม่แน่ใจทำไมมันดูช้าๆไม่แน่ใจว่าคอมผมสเปคต่ำไปหรือเปล่านะแต่ว่า นี่ก็เป็นตัวผมนะครับในโลกของ Metaverse ก็ ลองเดินทัวร์ดูหน่อยว่า ไอตัว Soho Art Gallery เนี่ยมัน คืออะไรนะ จริงเราสามารถคุยกับคนในนี้ได้นะ แต่ที่ผม ดูเนี่ยในนี้ผมยังไม่ค่อยเจอใครสักเท่าไหร่ ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของ เป็นที่ที่โชว์พวกงานแกลเลอรี่นะเป็นเหมือน ที่แสดงรูปภาพนะ ที่แสดงงานศิลปะนะ ก็อนาคตอาจจะเป็นเกมอาจจะเป็น สามารถซื้อขาย NFT ได้นะในตรงนี้ได้เลยนะแต่ผมคิดว่า หรือแม้แต่ สินค้าต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ มาติดป้ายโฆษณาอย่างนี้ได้ ผมไม่เจอใครเลยนะผมเดินมาในนี้สักพักแล้วนะ ไม่ค่อยเจอใครเลย ตัว control ของมันเองเนี่ยผมยังไม่ผมรู้สึกว่ามันยังอาจจะผมอาจจะยังไม่คล่องนะแต่ผมรู้สึกว่ามันยัง ใช้คีย์บอร์ดแป้นคีย์บอร์ดในการ control เนี่ย ยังดูยากๆอยู่ ผมคิดว่าอาจจะต้องใช้จอยครับเหมือนที่เรา เล่นเกม Winning สมัยก่อนกับพวก PlayStation น่าจะ control ได้ง่ายกว่า งงหน่อย ก็อันนี้ก็เป็นงานแกลเลอรี่นะผมเห็นมันขึ้น more information ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นงานแกลเลอรี่นะเมื่อกี้มันก็ขึ้นมานะแล้วก็ เขียนว่า not for sale นะ never sell นะไม่ได้สำหรับขายแต่ว่า สามารถที่จะดูในแพลตฟอร์ม OpenSea ได้นะเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นงาน NFT นะ จะลองปิดดู cancel โอเคลองไปที่อื่นดูบ้างจริงๆตอนไปที่อื่นสามารถกดปุ่ม ESC นะในคีย์บอร์ดได้นะครับ ในแป้นคีย์บอร์ดได้นะมันก็จะ แนะนำสถานที่ต่างๆให้เรานะมาหรือว่ามาที่ Expose ตรงนี้ได้ มันก็จะมีสถานที่ต่างๆที่เขา build top up บนตัว ที่ดินนะที่มีคนซื้อไว้นั่นแหละใน OpenSea ของตัว Decentraland นะ อย่างเช่นผมอยากจะไปที่ Australian Open ไปดูสนาม Australian Open ซิว่ามีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวมัน jump in เข้าไปตรงนั้นนะ ตัว Metaverse เองก็มีหลายตัวนะ ปัจจุบันนี้มี Decentraland นะหรือ Sandbox ที่รันบนตัว Ethereum แล้วก็ตัว Pavia ที่รันบนตัว Cardano ตัว ผมคิดว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยตัว Decentraland เนี่ย ภาพอะไรเนี่ยน่าจะ ดูโอเคสุดนะแต่ Sandbox มันเหมือนเลโก้ไงไม่รู้แต่ว่าอาจจะมีข้อดีของเขา อยู่ก็ได้แต่ Pavia เนี่ยเข้าใจว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% นะที่รันบนตัว Cardano แล้วก็จริงก็มีอีกตัวหนึ่งนะวันนี้ที่ผมแนะนำให้กับ เป็นตัว Metaverse Gaming อีกตัวหนึ่งนะที่ผมแนะนำให้กับสมาชิกช่องไปวันนี้นะ ค่อนข้างช้านะไม่รู้ว่าเพิ่ง เปิดตัวใหม่หรือว่าคอมผมมันช้าก็ได้เพราะว่า คอมผมไม่อาจจะไม่ใช่ คอมที่ใช้ที่เป็นคอมระดับสเปคที่ใช้เล่นเกมนะการ์ดจออาจจะไม่ได้ support ถึงขนาดนั้นนะเดี๋ยว อนาคตอาจจะอัปเกรดเพื่อที่จะเข้ามาในโลกของ Metaverse มากขึ้นก็ได้ ก็ยังช้าอยู่นะแต่ว่า ดูราคาของตัว Decentraland ก่อนก็ได้ Decentraland ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ2เหรียญนะประมาณ2เหรียญจริงๆก็ย่อต่ำลงมาในช่วง ที่จริงๆทุก coin ก็ย่อต่ำลงมาเกือบจะทั้งหมดเลยนะ เคยทำ all time high ไว้ที่ ประมาณ5เหรียญนะสำหรับตัว Decentraland ปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ 2.3 เหรียญนะย่อต่ำลงมาเกือบ 50% เลยนะตอนนี้ โอเคผมเข้ามาใน ออสเตรเลียนสนาม Australian Open แล้วสนามเทนนิสนะลองเดินดูหน่อย ก็ไม่เห็นมีใครเลยนะผมไม่เห็นมีใครมา เดิน ดูเลยนะครับ นะ
เข้า
นี่กำลัง แม่ดู อ๋อมันเป็นตัวเขาเรียกว่า มันเป็นอีกโลกหนึ่ง โลกหนึ่งจะบอกว่าเกมก็ไม่เชิงเพราะว่ามันสามารถใช้ซื้อขายของทำงานได้ในนี้ได้เลย นี่คือตัวผม
แล้ว
<laughs> แล้วไม่เห็นมีใครเลยนะ เนี่ย มันสามารถที่จะซื้อของทำงานในนี้ได้เลยนะ
ลุกตั้งขึ้นนะ
ใช่ผมสร้างขึ้น มันจะเชื่อมต่อกับพวกบิตคอยน์คริปโตนี่แหละ
แต่วันนี้ไปตลาดนะคะ
อ๋อถ่ายคลิปเลยนะ
เขาช่วยเข้าน้องอะไร
อะไรนะเข้าไปแล้ว
จามนั่นแหละ
แกเข้าไปแล้ว เอ๊ะหรือแกยังไม่ได้เหมือนยังแกยังไม่ได้นี่นะ
ทำนะ
ใช่เหมือนแกแค่ ล้างหน้าอะไร อันนี้ก็เป็น ผมเดินอยู่ในสนามตัว ออสเตรเลียนโอเพ่นนะ แต่ก็ไม่เจอใคร ไม่เจอใครลองไปที่อื่นดู จริงๆมันสามารถแชทคุยกับคนอื่นได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน support ภาษาไทยหรือเปล่า แต่จริงๆตัว Decentraland มันก็สำหรับคนทั่วโลกนะก็ ไม่แน่ใจมันพิมพ์ภาษาไทยได้หรือเปล่าลองภาษาไทยดู ไม่ได้นะครับ ลองไปที่อื่นดูบ้าง มีอีเวนต์อยู่3อีเวนต์ ออสเตรเลียนโอเพ่น อ๋ออันนี้ เมื่อ14วันที่แล้วนะ เอาเมื่อกี้ แทรกหน่อยนะก็คือมีแม่เดินลงมานะก็เลย คุยนิดหน่อย อันนี้ไลฟ์อยู่นะมาดู จะช้าหน่อยนะแต่ บอกอาจจะเป็นเพราะคอมผมนะการ์ดจอจะไม่ ได้ทำมาเพื่อ support gaming หรือว่า Metaverse นะ หรือไม่แน่ใจเป็นเพราะระบบตัว Decentraland หรือเปล่าเพราะจริงๆผมคิดว่าเขาเองก็เพิ่งจะทำตัว Visual World ขึ้นมานะ โอเค ลองดูนะว่า ช้าๆ ใช้เมาส์ มีหน้าตาของ MetaMask นะอยู่ในนี้ ไม่ค่อยมีคนนะครับผมไม่ค่อยเจอใครเท่าไหร่แต่ ตัวรวมๆแล้วก็ Visual Basic อะไรเขาค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ ผมคิดว่าอนาคตเนี่ยมันไปพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้เยอะนะแล้วก็ เนี่ยมีเจอคนคนหนึ่งละอยู่ในตรงนี้นะ Why you spam พยายามจะคุยกับเขานะ ก็เป็นการคุยแบบพิมพ์กันพิมพ์คุยกันนะผมไม่ได้ติดตัว ไมค์นะไม่แน่ใจว่า ใช้ได้หรือเปล่า โอเค หนึ่งเรื่องหลักก็คงจะรีวิวให้ดูเบื้องต้นนะเดี๋ยวจะลองเข้ามา ดู มากกว่านี้นะแล้วก็ดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ก็สำหรับใครสนใจนะ The Sand ตัว Decentraland ก็เป็นอีก โปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ทำเรื่องของ Metaverse แล้วคิดว่าเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ย ตัว Visual Basic ตัวภาพอะไรต่างๆของ Decentraland คิดว่า น่าจะ work สุดเลยนะ ก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Plavia นะตัว Cardano นะที่ผมคิดว่า ก็คงจะดีไม่แพ้กันนะ สำหรับตัว Plavia นะ โอเคสำหรับวันนี้ผมคงทำ สั้นๆเท่านี้ก่อนนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแค่ พาเข้ามาดูในโลกของ Metaverse ของ Decentraland เนี่ยว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่วันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ